สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ มาพบกับเราช่อง innolife วันนี้เราจะมาดูแนวโน้มสกุลเงินคู่ GBPJPY จะเป็นอย่างไร ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองร้อยจุดยี่สิบ มีระดับแนวต้านแนวรับที่สำคัญที่ต้องสังเกตดังนี้ แนวต้านที่ หนึ่ง อยู่ที่ราคา สองร้อยจุดห้าสิบ ถ้าหากราคาสามารถทะลุผ่านได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นของราคาไปสู่แนวต้านที่ สอง ที่ราคา สองร้อยจุดเจ็ดสิบ และถ้าหากราคาสามารถทะลุผ่านได้อีกครั้ง เราจะเห็นการพุ่งขึ้นสู่แนวต้านที่ สาม ที่ราคา สองร้อยหนึ่ง ซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญ แต่หากราคาไม่ทะลุแนวต้านได้เราจะเห็นการดึงกลับของราคา หากราคาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันการขายแนวรับระดับที่ หนึ่ง จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดยี่สิบ ถ้าราคานี้รับไม่อยู่เราจะเห็นการถอยกลับสู่แนวรับที่ สอง ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดแปดสิบ และถ้าหากราคาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันในการขายราคาอาจลดลงอีกเราจะเห็นการถอยกลับสู่ระดับแนวรับที่ สาม ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสามสิบ ซึ่งเป็นแนวรับที่สำคัญ ขอให้โชคดีเป็นของทุกท่าน การลงทุนมีความเสี่ยง และผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน ถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่ จากทางช่อง innolife ของเราได้ครับ ขอขอบคุณที่รับฟังรับชมการวิเคราะห์แนวโน้มคู่สกุลเงิน GBPJPY ในวันนี้